โหกรอบด้วยเสียง
โทรน้ำให้อะไร
นี่เอาน้ำนี้
อ่ะอะไรเอาลก
กินอันนี้เปล่าๆมันก็
อืมอืมก็อย่าทำท่าอ้วกดิมาผมตัดเสียงออก
ไม่เอาอะ
อืม
อ้วกแตก
อืมโจ
อืมอร่อยดี
มาถ่ายดี
แต่กลิ่นมัน
เดี๋ยวพ่อก็ไปใส่เพลง
ทำท่าอีกเรายกนิ้วอีกหนึ่งเหลืออีกสิบห้านาทีเดี๋ยวพี่ไปตัดออกเสียง อืม
โอ้เสียงกรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เอ้าเนี่ยออกไม่ได้เหรอลองขึ้น
ตัวดำน่าจะอยู่ห้องนู้นมั้ง
เอามันไว้อีกแล้วยกมาตลอดเลยตัวเรา
อืม